สวัสดีค่ะ Welcome to ครูณิชา Academy มาแล้วนะคะ มาเจอกันเลยวันนี้ครูณิชามาสอนวิธีใหม่นะคะห้าคำใหม่ใช้แทนคำว่า Happy Birthday เออ ใครอยากรู้บ้างนะคะ อยู่ที่ไหนกันบ้าง สวัสดีทักทายด้วยนะคะ วันนี้ครูณิชามาแบบว่าวันนี้จะมาสอนว่าเราจะใช้คำไหนมี 5 คำใหม่นะคะวันนี้ ใครที่เบื่อแล้วชอบพูด Happy Birthday Happy Birthday ก็จะมีคำใหม่มาสอนวันนี้นะคะคำว่า Happy Birthday นะคะ ถ้าไม่ใช่ Happy Birthday เคยได้ยินไหม เขาจะพูดว่า Happy Cake Day เออ ใช้คำว่า Happy Cake Day ก็ได้นะคะ Happy Cake Day ก็คือวันที่กินเค้กก็คือวันเกิดนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าเด็กๆเขาคุยกันนะคะ สามารถที่จะใช้ก็ได้หรือว่าเพื่อนๆครูณิชาก็พูดได้นะคะ Happy Cake Day นะคะ เค้กก็คือเค้กนี่แหละ C A K E นะอ่ะพิมพ์มานะ ใครว่าง ใครที่แต่งตัวเสร็จแล้ว <laughs> พิมพ์มานะคะ พิมพ์มานะ Happy Cake Day อ่ะ number one นะคะ is Happy Cake Day Happy Cake Day นะคะ ก็คือใช้แทนคำว่า Happy Birthday ก็ได้นะคะ Happy Birthday ออกเสียงแบบนี้นะ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday นะคะ หรืออีกคำหนึ่งที่จะใช้แทนคือ Happy Cake Day Happy Cake Day นะคะ เยี่ยมมาก เอาไปใช้ได้ เอาไปใช้ได้นะคะ Happy Cake Day <laughs> โอเค สวัสดีคุณโน้ต How are you? คุณสมาน สวัสดีค่ะ Good morning. โอเค Alright, so ต่อไปนะคะ โอเค คุณเจ คุณจิรวัตรอ่านจำได้แล้วจำได้แล้วเดี๋ยวจะมาตอบนะคะ เดี๋ยวสอนไปก่อนเนาะ อันแรก Happy Cake Day Happy Cake Day นะคะ แล้วก็อันที่สอง อันที่สองนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า Enjoy your special day. Enjoy your special day นะคะ ก็คือ happy birthday นั่นเอง Your special day ก็คือวันพิเศษของคุณนะคะ วันเกิดนั่นเองนะคะ วันพิเศษของคุณ เขาจะใช้ว่า Enjoy your special day. Enjoy your special day นะคะ Enjoy your special day ได้นะ โอเค มีอะไรอีกนะคะ สวัสดีคุณสายหยุดนะคะ สวัสดีคุณพินประภา Good morning, everybody. Good morning นะคะ Good morning. Today is my birthday, so I'm here to teach you five other ways to say happy birthday นะคะ มาสอน happy birthday ดูได้ดอกไม้จากหนุ่ม <laughs> เออ มาอวดเพื่อนๆนะคะ โอเค อ่ะ Happy Cake Day ไปแล้ว แล้วก็ Enjoy your special day. Enjoy your special day นะคะ หรืออีกอันหนึ่งเราสามารถพูดได้ว่า Have a blast. Have a blast นะคะ Have a blast แปลว่าโอ้โหขอให้สนุกนะ สนุกมาก ๆ เลยนะนะคะ Blast เนี่ย B L A S T B L A S T นะคะ Have A blast โอเค อันที่สามนะคะ ถ้าใครฟังทัน ใครพิมพ์ได้พิมพ์มาให้เพื่อนด้วยนะ เพื่อนจะได้ดูลอกได้ด้วย โอเค มาเรียนกับครูณิชานี่ลอกได้นะคะ You can copy <laughs> ลอกได้เอาไปใช้ได้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ คุณพักพรพิมพ์มาให้เพื่อนด้วย Enjoy your special day. Enjoy your special day นะคะ สวัสดีคุณมน Good morning ขอบคุณมาก เพื่อนๆลอกได้ดูได้เลยนะคะ ไม่ได้มีกระดานแต่ว่าเพื่อนเม้นมาให้แล้ว เยี่ยมมากเพื่อนๆ So อะไรอีก Have a blast เฉยๆนะคะ Have a blast แล้วก็ใส่อัศจรรย์ใจด้วยก็ได้นะคะ <laughs> อัศจรรย์ใจแบบนี้อัศเจรีสิใช่ไหม <laughs> ใส่เครื่องหมายอัศจรรย์ใจด้วยก็ได้นะคะ Have a blast. Have a blast นะคะ สวัสดีคุณเซนนะคะ Good morning คุณวารินีสวัสดีค่ะลาลิตา from Oklahoma สวัสดีค่ะ Thank you so much. Happy birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดอ๋อขอให้คุณครูโชคดีมีความสุข คุณโชติรสนะคะ สวัสดี Thank you so much นะคะ โอเค so ได้กี่คำแล้วเพื่อนๆ Happy Cake Day Enjoy your special day นะคะ Have a blast Have a blast เยี่ยมคุณมนพิมพ์มาให้แล้ว Have a blast นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีก Have a blast, enjoy your special day, happy cake day เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากเลย ฝึกพูดไปด้วย โอเค Happy cake day. Happy cake day เค้กก็คือเค้กที่เรากินนั่นแหละนะคะ Happy cake day อันที่สอง enjoy your special special ไม่ใช่ special special บอแมนโอเค <laughs> บอแมนนะคะ ต้อง special special นะคะ Special day, special day. Enjoy your special day นะคะ Enjoy your special day เยี่ยมมาก ๆ แล้วก็ have a blast, blast นะคะ พูดเร็วๆคือ have a blast, have a blast. Happy Cake Day ใช่แล้ว ใครที่เพิ่งเข้ามาครูสอน 5 คำใหม่ใช้แทน Happy Birthday นะคะ ได้ 3 คำแล้ว <laughs> ได้ 3 คำแล้ว ช่วยแชร์ด้วยนะคะ โอเค so อีกอันหนึ่งเราสามารถพูดได้ว่า Best wishes on your birthday. Best wishes on your birthday นะคะ แปลว่าส่งความปรารถนาดีในวันเกิดของคุณจริงๆ อันนี้จะแปลเป็นภาษาไทยอาจจะแปลไม่ค่อยได้แต่ว่าคือเรามีความปรารถนาดีให้กับเขามากๆเลยในวันเกิดของเขานะคะ Best wishes on your birthday.
Best wishes on your birthday ใครฟังทัน ลองพิมพ์ดูซิว่าจะพิมพ์ถูกไหมนะคะ Best wishes on your birthday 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 นะคะไม่ใช่ birthday birthday นะ แต่เป็นอะไร แต่เป็น เดี๋ยวนะผมเข้าปาก <laughs> แต่เป็น birthday birthday นะคะ Good morning everybody วันนี้ครูชามาสอน 5 คำใหม่ใช้แทน Happy birthday นะคะ Happy birthday คุณกิรทยาพิมพ์มาแล้วบอกว่า Best wishes on your birthday เฮ้ย ถูกต้อง พิมพ์ถูกต้องมากเลย เก่งมากนะคะ Happy cake day เยี่ยมค่ะ Have a blast สั้นๆได้เลยนะ Have a blast Happy cake day Happy birthday แทน Happy birthday ใช่ไหม Enjoy your special day ได้เลยนะคะแล้วก็อะไรอีกนะสี่คำไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ลืมอันแรก Happy Cake Day Enjoy your special day และ Have a blast แล้วก็ Best wishes on your birthday นะคะมีใครคิดว่าพูดอะไรได้อีก อีกคำหนึ่งคำที่ห้า มีใครคิดว่าอวยพรว่าอะไรได้อีกคะ ใครเคยได้ยินคนที่อวยพรให้เราว่ายังไง มีอันหนึ่งที่ครูเคยได้ยินนะคะ ใช้ว่า I hope I hope นะ เวลาที่พูดนะ I hope you are having an amazing day. I hope you are having an amazing day นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่า ฉันหวังว่าคุณจะมีวันที่ amazing นะ ตอนนี้วันเกิดใช่ไหมคะ I hope your day อ๋อ เอานี้ดีกว่า I hope your day is as amazing as you are เออ อันนี้ยาวหน่อย แต่ว่าค่อยๆ เอาไปทีละอัน บอกว่า อะไรนะ I hope you have an amazing day as you are แปลว่า ขอให้คุณมีวันที่ยอดเยี่ยมเหมือนตัวคุณนะเขาบอกว่าคุณอะ amazing วันเกิดคุณก็ขอให้ amazing แบบนี้นะคะ I hope you are having an amazing day as you are เหมือนกับตัวคุณนั่นเองนะคะ โอเค คุณเพชรบอกว่าเคยได้ยินแต่ Happy Birthday ถูกต้องก็ได้เหมือนกันนะคะ อีกคำหนึ่ง Happy Birthday ที่ไม่ใช่ Happy Birthday คืออะไรรู้ไหม อยากรู้ไหมเพื่อน อยากรู้ไหม อีกคำหนึ่งนะคะ อยากรู้รัวหัวใจมา รับรองว่าอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน <laughs> แต่ใช้ได้ ไม่ใช่คำว่า Happy Birthday แต่ถ้าเราอยากจะอวยพรใช่ไหมคะ อยากจะรู้ไหม <laughs> อยากจะรู้ไหมว่าคือคำว่าอะไร โอ้หัวใจมากันเต็มเลยนะคะ ฟังดีๆ ฟังดีๆ เพื่อนๆ Happy Birthday ที่ไม่ใช่ Happy Birthday ก็คือคำว่า สุขสันต์วันเกิด <laughs> โอ้ยเขา แค่นี้แหละ สุขสันต์วันเกิด โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก เพื่อนๆตั้งใจฟังกันมากปรบมือให้นักเรียนครูณิชานะคะ Thank you so much ฟังทันไหมเมื่อกี้ สุขสันต์วันเกิด ตลกลิปสติกติดฟัน โอเค อย่าตั้งใจมาก อย่าตั้งใจมาก เอาสนุกสนาน เอาฮานะคะเพื่อนๆ Thank you so much โอเค ติดตามเสมอครับคุณแทนธรรมชาติ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลย โอเค สุขสันต์วันเกิดนั่นเองนะคะ มีครั้งหนึ่งอะไรนะ คุณแม่เล่าให้ฟังพูดเรื่องวันเกิดได้ไหนเนาะ ไปวัด ไปวัดไปทำบุญวันเกิด ไปทำบุญวันเกิดเสร็จปุ๊บเนี่ย เอาสังฆทานไปถวายใช่ไหมคะทำบุญวันเกิด เสร็จปุ๊บเนี่ย ไปเจอเณรน้อย ไปเจอเณร ไปเจอพี่เณรอยู่ พระหลายๆรูปท่านก็แบบว่าติดนิมนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยเจอเณรน้อยอยู่ที่วัดนะ แล้วเสร็จปุ๊บก็เลยว่าเอาสังฆทานมาถวายค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะเณรน้อยก็โอเคเอาวางได้ถวายเรียบร้อย โยมก็เลยบอกว่าอ้าวไม่พูดอะไรให้หน่อยเหรอคะจะไม่พูดอะไรให้หน่อยเหรอจะไม่ช่วยแบบว่า ให้พรหน่อยหรืออะไรอย่างงี้นะถามพี่เณรน้อยนะพี่เณรก็เลยโอเคเอานั่งลง <laughs> นั่งลงใช่ไหมพี่เณรก็บอกว่า Happy birthday to you <laughs> ก็นี่ไงอวยพรให้เรียบร้อยแล้วนะคะใช้ได้ใช่ไหมเห็นไหมนะคะคำนี้เป็นสากลเลย Happy birthday แต่ถ้าใครที่ไม่อยากใช้ Happy birthday ก็ใช้5คำที่ครูสอนไปนะคะใครที่เพิ่งมาไปดูย้อนได้นะคะคำแรกแน่นอนแหละ Happy Cake Day Happy Cake Day นะคะได้เลยใช้แบบน่ารักน่ารักคิกขุนะคะ <laughs> โอเค I hope you have amazing day. Yes. หรือ I hope your day is as amazing as you are. I hope your day is as amazing as you are นะคะ amazing amazing นะคะโอเค <laughs> คุณกฤษณาบอกแหมแหมดูซิว่านักเรียนตั้งใจเรียนไหมนะคะก็ตั้งใจเรียนกันมากปรบมือให้กับทุกคนเลยวันนี้เป็นวันอะไรแล้วเพื่อนๆนะคะครึ่งสัปดาห์แล้วนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็มีวันที่สดใสถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันเกิดก็ขอให้มี amazing นะคะ amazing day นะ I hope you have An amazing day as you are นะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่มหัศจรรย์ยอดเยี่ยมสำหรับคุณเหมือนที่คุณก็มหัศจรรย์ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณที่เข้ามาคุยกับคุณณิชานะ ซึ่งวันนี้ยังเป็นวันเกิดคุณณิชาอยู่เลย แล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าอะไร คือลืมไม่ได้ที่จะต้องเข้ามาทักทายเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า you're like a part of my life now <laughs> เหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะคะ อย่างเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนคุณณิชา แล้วก็ให้ความปรารถนาดีมีช่วยแชร์นะคะ คอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์นะคะ จากการติดตามเพจนี้นะเพื่อนๆนะ คุณธัญญาบอกว่า สวัสดีค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์สวยมาก โอ้ไม่แดงไม่มีแรงพูดนะคะ เช้าเช้าแบบนี้ใช่ไหม <laughs> โอเค คุณตุ้ยบอก สสวกอันนี้ก็ได้เหมือนกัน Other way to say happy birthday ห้าคำใหม่ใช้แทน Happy Birthday สสวก ถูกต้องค่ะ ปรบมือ <laughs> สุขสันต์วันเกิดนะคะ หรือหลายคน อะไรนะ หลายคนใช่ไหม เราเคยเห็นใช่ไหมอยู่ใน Facebook เขาจะเขียน HBD นะคะ ก็คือตัวย่อนั่นเอง H happy B birthday D ก็คือตัว D BD ก็คือ birthday HBD happy birthday นะคะ ใช้ได้ HBD ก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณเพชรบอกว่าวันนี้หาหวยครับ อ๋อ พรุ่งนี้วันซื้อหวย <laughs> อันนี้คู่กับรูเด้อค่ะ เด้อคนละแนวกันอันนี้ <laughs> ขอให้หมานๆก็แล้วกันนะคะ โอเค คุณธัญญา Happy Cake Day Happy Cake Day นะคะ เยี่ยมมากเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเยี่ยมวันนี้ก็อย่างที่บอกนะ วันนี้มาทักทายแล้วก็มาสอน 5 คำใหม่ใช้แทน Happy Birthday ทวนไหมทวนไหมนะคะ ทวนว่าอันแรกคือ Happy Cake Day นะคะ Happy Cake Day ใช้ได้ อันที่สอง Have a blast Have a blast เนาะและอันที่สาม Enjoy your special day Enjoy your special day นะคะ Enjoy your special day นะอะไรอีกนะ อันที่สี่ Have an amazing day Have an amazing day ใช่ไหม Have an amazing day แล้วก็อีกอันนึง I hope your day is as amazing as you are. I hope your day is as amazing as you are นะคะ อันนี้ก็เป็นคำอวยพรนะ ถ้าใครที่อยากได้มากกว่านี้อีก ถ้าใครที่อยากได้มากกว่านี้อีก Google นะคะ ใช้คำว่า other ways to say จุดจุดจุดฟังดีๆเพื่อนๆคำว่า other O T H E R S นะคะ other wait เอาใหม่ เอาใหม่ O T H E R other ways ที่แปลว่าทางนะ W A Y S other ways to say จุดจุดจุดนะคะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากรู้ว่าคำไหนคำไหนที่ใช้แทนคำต่อไปนี้อะไรเงี้ยใช้ได้ เช่น other way to say happy birthday, other way to say thank you, other way to say how are you อะไรเงี้ย Google ได้เลยนะคะ วันนี้เราเรียนภาษาเราอยากเก่งภาษาใช่ไหม เราต้องเป็นคนที่ resourceful นะคะ resourceful ก็คือหาข้อมูลได้ทั้งนั้นนะจ๊ะ ทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีคุณโดมิ สวัสดีคุณรัตนชัยนะคะ Good morning ครับคุณครู โอเค Good morning everybody วันนี้ครูณิชาก็มาทักทายและสอน 5 คำใหม่ที่ใช้แทน Happy Birthday ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เพื่อนๆคนไทยหรือว่าวันเกิดใครที่กำลังจะมาถึงเนี้ยใช้ไปเลยนะ ลองใช้ดูภาษาเนี่ย ถ้าเรายิ่งใช้เราจะยิ่งเก่ง ภาษาถ้าเราไม่ใช้เราจะลืม <laughs> โอเค เราจะลืมนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้เลยวันเกิดใครเหรอ วันเกิดคุณพ่อ วันเกิดคุณแม่อะลองส่งข้อความไปซิเป็นภาษาอังกฤษ วันเกิดเพื่อนเหรออะลองส่งข้อความไปซิเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้ใน Facebook ใช่ไหมเขามีอะไรนะ มีบอกว่าวันเกิดใคร อยากจะส่งข้อความหาเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จัดไปเลยเอาไปใช้นะคะ โอเค เพื่อนๆ สนุกสนุกนะ เรียนภาษาอังกฤษให้สนุกสนุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ ขอบคุณทุกๆคำอวยพรนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกที่ให้ความการสนับสนุนครูณิชา แล้วก็แรงเชียร์กำลังใจทุกอย่างเลยนะคะ ขออวยพรทุกคนด้วยให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายทุกประการในชีวิตของคุณ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเพื่อนๆ โอเค Thank you so much. I'll see you guys next time. This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy. Bye bye.